รอพริกแดงอยู่ รอพริกแดงแห้งอยู่ จะมีพริกแดงแห้งเนาะ มีมะนาวเนาะ มะนาวเนาะ มะนาว มะนาวครับ นี่ครับ มะนาว แต่จะใช้แค่ลูกหรือสองลูกเนาะ ก็อยู่ตี้ว่าความต้องก๋านเขาชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ ถ้าบ่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ลูกเดียว ถ้าชอบเปรี้ยวแก่ก็สอง นี่แน่ แต่เปิ้นเอามานักเนาะ เอามานัก แต่ภูมิปัญญาชนก็จัดสรรหื้ออาหารมื้อนี้ จะอร่อยบ่อร่อยอะ ผมก็บ่เคยชิม แต่ภูมิชนก็ได้อยู่ จะมาขอท้าชิงว่า ลุงจันทร์นี่ว่าเปิ้นสูตรดีเนี่ย แต่ว่าบ่บอกสูตรเนี่ย บ่ฮู้ว่าจื้ออะหยังเนาะ
เป๋นสูตรสีฟ้านี่
สูตรจะบ่ฮู้นะ แต่ผมว่าลองผ่อก่อน
แต่บ่เฮ้ยจะ
ช่วยกดกระดิ่ง กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามครับ ท่านบ่พลาดช่องยูทูบนะครับ
เปิดร้าน
ถ้าสงสัยว่าอย่างไรว่าอร่อย เจ้าของก็ว่าจะเปิดร้านนี่เนี่ย จะเปิดร้านขายของนี่เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเอฟซีทุกคนติดตามนะครับ นอกจากช่องยูทูบ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ